ทุ่งทานตะวันเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวและมีเพียงแห่งแรกแห่งเดียวในจังหวัดอุบลราชธานีตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าที่ทำการสถานีตำรวจภูธรกิ่งอำเภอสว่างวีระวงศ์ใช้พื้นที่ประมาณสี่ไร่ซึ่งเป็นโครงการของชาวกิ่งอำเภอสว่างวีระวงศ์ทุกคนได้ช่วยกันดูแลรักษาและให้ความสนับสนุนจึงได้เป็นทุ่งทานตะวันสวยงามอยู่จนถึงทุกวันนี้ดอกทานตะวันได้เริ่มผลิดอกทำให้ประชาชนที่ผ่านไปมาได้เห็นถึงความสวยงามของดอกทานตะวันหรือผู้ที่ใช้เส้นทางถนนสถิตนิรมานการสายสองหนึ่งเจ็ดระหว่างอำเภอวารินชำราบถึงอำเภอพิบูลมังสาหารซึ่งมุ่งหน้าสู่แหล่งท่องเที่ยวต่างๆไม่ว่าจะเป็นผาแต้มเขื่อนสิรินธรแก่งตะนะช่องเม็กก็สามารถหยุดรถเที่ยวชมและถ่ายภาพบรรยากาศทุ่งทานตะวันที่กำลังผลิดอกบานสะพรั่งอยู่ในขณะนี้เป็นยังไงบ้างคะหลายๆคนก็คงจะเคยเห็นดอกไม้ชนิดต่างๆมากมายหลายชนิดทั้งมีกลิ่นหอมสีสันสวยงามแตกต่างกันออกไป แต่ดอกทานตะวันไม่เพียงแต่สวยงามเมล็ดสามารถกินได้และยังสามารถนำมาผลิตน้ำมันจากดอกทานตะวันได้ด้วยถ้าท่านผู้ชมอยากชมความสวยงามของทุ่งทานตะวันของชาวจังหวัดอุบลราชธานีก็เชิญได้นะคะที่หน้าที่ทำการสถานีตำรวจภูธรกิ่งอำเภอสว่างวีระวงศ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ บุคคลที่ยืนอยู่ข้างๆยูยินนั่นก็คือท่านตำรวจเอกคงพ้นตังคโนบลค่ะ เพิ่นเป็นผู้กำกับการสพอกิ่งอำเภอสว่างวีระวงศ์ค่ะ ค่ะ ท่านพร้อมที่จะพาพวกเราไปชมสวนหรือยังคะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วบ่คะค่ะก็สามารถไปชมสวนดอกทานตะวันกันเลยค่ะ ค่ะไอ้ทุ่งทุ่งดอกทานตะวันนี่ มีโครงการชื่อว่าโครงการอีหยังคะ
โครงการทุ่งทานตะวันชาวสว่างวีระวงศ์ครับ
อืม
ครับ
เราตั้งมาโดนแล้วยังคะอยากให้ท่านเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
อ๋อลักษณะนะฮะลักษณะก็เริ่มมาตั้งแต่วันที่เก้าธันวาสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งตำรวจก็คิดว่าแบบอยากจะทำประโยชน์ทำประโยชน์แล้วก็
อืม
พยายามแบบปรับภูมิทัศน์ของสถานที่ทำงาน
ค่ะ
และพัฒนาเกี่ยวเรื่องการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลนะฮะก็เลยได้มีการจัดสร้างการปลูกปลูกโครงการทุ่งทานตะวันนะฮะ ซึ่งรอบรอบแรกๆนี่ก็ดั้งเดิมสุดๆตำรวจบ่มีความรู้เรื่องนี้นะก็ได้ประสานปรึกษากับทั้งเกษตรอำเภอ
เกษตรอำเภอเนาะคะ
แล้วก็ทั้งศูนย์วิจัยพืชไร่
ค่ะ
ขอความร่วมมือว่าถ้าเกิดทั้งตำรวจจะจัดเป็น แหล่งท่องเที่ยวเนี่ยหรือว่าทำเป็น ทุ่งทานตะวันจะต้อง ปฏิบัติอย่างไรทำแบบใดนะฮะก็เลยได้ได้คุยกับเพิ่นมาเพิ่นก็ขอคิดมาในเรื่องการปรับปรุงดินการแต่งดิน การใส่ปุ๋ยต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งโครงการนี้ทั้งตำรวจนี่เตรียมเตรียมดินเตรียมเรื่องความพร้อมนี่มาประมาณ หกถึงแปดเดือนมาแล้ว
หกถึงแปดเดือน
หกถึงแปดเดือนจนประมาณปีสี่แปดทั้งทั้งตลอดปีเลย
ค่ะ
จนจนมาเริ่มเริ่มต้นสตาร์ทโครงการกับวันที่เก้าธันวาครับผม
อืม
ครับ
การเจริญเติบโตของมันนี่ใหญ่เร็วเนาะค่ะ
ตอนนี้ก็ตีประมาณละสักประมาณสองเดือนสองเดือนช่วงนี้ก็ดอกบานได้ประมาณเกือบเกือบครึ่ง
สองเดือน
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เนื้อที่ของโครงการนี้มีอยู่ประมาณสี่ไร่สี่ไร่เศษ
สี่ไร่บ่คะ
สี่ไร่เศษตอนนี้ ส่วนหนึ่งก็บานเต็มที่อีกส่วนหนึ่งกำลังบานอีกส่วนหนึ่งนี่เตรียมพร้อมจะบานครับ
อืม
เนี่ย
ค่ะเรา ไอ้ป้ายป้ายที่เราเห็นที่ผ่านมานี่คือป้ายอิหยังคะ
อ๋อป้าย ป้ายที่ทั้ง
มันหมายความว่าจั่งใดเนาะค่ะ
บางที่อาจจะสงสัยนิดนึงนะมีป้ายสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินสีเหลืองนะฮะอย่างในลักษณะนี่
ค่ะ ค่ะ
เขาจะได้มีความร่วมมือคือโดยส่วนใหญ่ตำรวจจะเป็นผู้ดำเนินการ
ค่ะ
ทั้งสถานที่ทั้งเตรียมดินทั้งเพาะทั้งปลูกทั้ง ลงเมล็ดต่างๆและดูแลรักษาแต่ว่าในส่วนป้ายต่างๆนี่จะได้มีความร่วมมือกับจะทั้งส่วนอื่นว่าทั้งฝ่ายเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คณะกรรมการตำรวจ แล้วก็มีป้ายสีแดงทั้งหมดสี่ป้ายนี่เป็น
ค่ะ
อบตทั้งสี่ตำบลตำบลแกงโดมตำบล ท่าช้างตำบลบุงมะแรงนะตำบลสว่างสี่ตำบลนะฮะในลักษณะนี้มาแล้วหลังจากนั้นก็จะมีหน่วยของแบ่งเป็นสีน้ำเงินนี่ให้ตำรวจรับผิดชอบแต่ละแผนกสายงานสายป้องกันปราบปรามสายจราจรสายสอบสวนสืบสวนแล้วก็สายธุรการต่างๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาของปัญหาของทั้งตำรวจนี่หนักที่สุดก็คือเรื่องเรื่องน้ำที่จะดูแลรักษาซึ่งน้ำนี่ก็โชคดีนิดนึงว่าได้ ได้รับการ ช่วยเหลือสนับสนุนจากโรงงาน
จาก
เอส เอส การสุรา
อ๋อ
ซึ่งจะเอาน้ำมามาสนับสนุนปล่อยให้อีกประมาณสัก อาทิตย์ละประมาณหนึ่งรอบรอบแล้วประมาณสิบคันรถเอามาปล่อยลงตามล่องล่อง ล่องล่องแปลงท่านตะวันแต่ว่าในส่วนหนึ่งก็ที่มองเห็นก็คือตำรวจต้องมาดำเนินการคืออ่าเป็น
ค่ะ
ขุด ขุดเจาะบ่อบาดาลนะฮะเป็นน้ำน้ำน้ำบาดาลเจาะขึ้นมาแล้วก็ใส่เครื่องสูบนะฮะเครื่องสูบมา
ป้ายป้ายที่ติดตั้งไว้เป็นแถวไผแถวมันจังซี่คือเขาต้องเพิ่นต้องรับผิดชอบ
อ๋อเป็นเป็นการแบบ ถูกต้องครับแค่ว่าเขามีเวลาว่างเขาก็จะมาเบิ่งอ๋อตรงนี้มันขึ้นเป็นวัชพืชเป็นยาเป็นอย่างบ่เรียบร้อยหรือว่าถ้าเกิดเขามีปุ๋ยเขาก็มาช่วยกันลง
ได้มีการแข่งขันกันบ่คะติดป้ายไว้จังซี่
ตอนนี้ตอนตอนนี้กำลังจะพิจารณากับคณะกรรมการอยู่ว่าถ้าเกิด
อ๋อ ว่าของไผจะงามกว่ากันบ่คะ
แปลงไหนแปลงไหนจะสดใสที่สุดแปลงไหนสดใสที่สุดแต่โดยส่วนส่วนทั่วไปนี่ช่วงนี้จะเกิดต้นโตนะฮะต้นโตดอกดอกนี่จะโตนะแล้วก็จะมีดอกต้นค่อนข้างสูงสูงถ่วมหัวแต่ว่าช่วงที่ไปปลายนี่ไปที่น้ำน้ำไปแบบบ่ค่อยจะถึงเท่าไหร่ก็ต้นอาจจะสูงประมาณระดับเอวอันนี้อันนี้คือคือปัญหาของตำรวจที่เจอแล้วก็งานแต่ละงานแต่ละแผนกที่เจอปัญหาคือจะต้องต้องดูแลเรื่องน้ำ
ค่ะ
ครับตอนนี้ก็โชคดีนิดนึงว่ามันกำลังบานเต็มที่
ค่ะ
ครับผม
เราปกติแล้วนี่ไอ้ดอกดอกทานตะวันนี่จะจะจะบานช่วงเช้าหรือช่วงแลงคะ
มันแปลกนะฮะมันแปลกนี่ ตำรวจที่เขาตื่นตอนเช้านะทิศตะวันออกจะมาด้านนั้น
ค่ะ
ช่วงช่วงเวลาตอนเช้านี่เขาก็จะหันไปด้านนั้นเกือบทั้งหมดเลย
ค่ะ
นะเขาบอกว่าตอนนั้นเป็นอากาศที่สดชื่นนะแบบ ดอกทานตะวันจะหันไปด้านนั้นเพราะตอนเย็นๆมานี่มันก็จะเดี๋ยวก็เตรียมหันมาด้านทั้งทิศตะวันตก
อ๋อเอ๊ะแต่ว่าหนูสงสัยอย่างหนึ่งคือเป็นหยังดอกทานตะวันเป็นหยังคือหันไปทางแดดค่ะ
ผมว่ามันน่าจะสู่แดด
โอ้น่าจะสู่แดดนะคะเออแปลกเป็นดอกไม้ที่แปลกนะคะ
อันนี้อันนี้ เป็นแปลกเป็นดอกไม้ที่ทนแล้วก็สู่แดดนะ เนี่ย
ถ้าเกิดมันบ่สู่แดดถ้าเกิดมันสู่แดดจะบาน
มันต้องหลบมันต้องหลบแดด
ถ้าเกิดว่าสู่แดดนี่จะจะหุบเขาบ่คะโอ้แปลกเนาะ
จะฮุบจะฮุบเข่า แต่นี่ยิ่งยิ่งแดดดีนะแดดมากนี่ก็ถือว่าออกบานตลอดเลยฮะ
อืม
เนี่ยตอนนี้ก็ตำรวจทุกคนนะตำรวจอยู่นี่ประมาณสักเกือบเจ็ดสิบคนเกือบเกือบแปดสิบคนประมาณเจ็ดสิบเจ็ดคน
ค่ะ อืม
ตั้งแต่ผมถึงลูกน้องมาก็ช่วยกันแล้วก็ประกอบก็ส่วนหนึ่งว่า ท่านตำรวจอยากให้เป็นลักษณะว่าโครงการมีโครงการตำรวจยิ้มแย้ม
ตำรวจยิ้มแย้ม
ตำรวจยิ้มแย้มแจ่มใสใส่ใจประชาชน ชาวบ้านเขาบอกตำรวจยิ้มซึ่งพวกเขาจะมีโลโก้แล้วก็ตอนที่ทั้งคณะถ่ายถ้ำเห็นนี่จะมีรูปตัวมัสคอตการ์ตูนนั้นจะเขาจะตั้งชื่อว่านายสว่างวีระวงศ์
ค่ะ สว่างวีระวงศ์
นายเจริญก้าวหน้านายพิทักษ์รักประชาชนเนี่ยจะมีตัวการ์ตูนแต่ละตัวจะมี
ค่ะตอนนี้ตอนนี้กำลังกำลังเฮ็ดขึ้นมาใหม่แม่นบ่คะ
ตอนนี้ตอนนี้ก็มีประมาณอยู่สิบตัวสิบตัวครับผมสิบตัว
สิบตัวแม่นบ่คะ ค่ะเดี๋ยวท่านพาหนูเข้าไปเบิ่งข้างในแหน่ได้บ่คะ
โอเคได้ครับผม
ค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างในกันค่ะ
เดี๋ยวน่าจะไปล่อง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 สวนนี้ได้นะฮะล่องนี้
เขามาข้างในแล้วนี่ต้นนี่ดูสูงใหญ่ดีเนาะค่ะเนาะ
ผมว่านี่สูงถ่วมหัวผมเลย
แสดงว่าดินนี่บ่เพียงกัน
อ๋อมันเป็นร่องร่องน้ำฮะร่องน้ำมันก็เลยจำเป็นนิดนึงว่ามันจะต้องสูงในลักษณะนี้
อ๋อ
ต้องระวังนิดนึงนะช่วงนี้จะมีมีผึ่งไม้หลายนะฮะ
เดี๋ยวหนู จับจับได้บ่คะ
ได้ครับได้ครับ
เห็นบ่คะหนูหนูนึกว่ามีหยังจิตตอดหนู <laughs> ค่ะเป็นไงคะคุณผู้ชมสวยบ่คะ เป็นครั้งแรกค่ะที่ยูยีได้เขามาอยู่ในสวนทุ่ง
ทานตะวัน
ทานตะวันเนาะค่ะ
ของชาวสว่างวีระวงศ์ครับ
อืม
นะฮะ
สวยมากเลยค่ะ
บางต้นช่วงนี้ถ้าบ่สมบูรณ์เขาก็ตาย
เราท่านได้มีแผนการดำเนินงานว่าจะคิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวบ่คะ
อ๋อตอนนี้ในในในส่วนความความรู้สึกจะโชคดีนิดนึงว่ามีของอาจารย์ทวีศักดิ์ถึงเป็นผู้สื่อข่าวแล้วก็
อืม
ของมีรัฐนีเคเบิลทีวีนี่มาสนับสนุนโปรโมทในตรงนี้ก็คงจะประสานกับทั้งการท่องเที่ยวของอุบลนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าการท่องเที่ยวของอุบลเขาเห็นบอกว่าบริเวณจุดนี้สามารถที่จะดึงดูด ชาวบ้านประชาชนที่ผ่านไปมา
ค่ะพอดีเป็นเส้นทางสิไปโขงเจียม
ที่ผ่านไปเส้น เส้นทางพิบูลพิบูลโขงเจียมสิรินธรช่องเม็กนะเขื่อน
อืมเป็นเส้นทางท่องเที่ยวพอดีเนาะค่ะ
เส้นทางผ่านครับถ้าเกิด
นึกว่าเหมาะค่ะที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว
การท่องเที่ยวกันน่าจะสามารถเอาเอามาประยุกต์เข้าทั้งจังหวัดใดทั้งตำรวจก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือตลอดครับผม
ค่ะ
จะคิดในจุดหนึ่งก็ถือว่าเป็นการที่ตำรวจ ทำสิ่งที่ดีๆให้กับพื้นแผ่นดินให้กับชาวบ้านครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมสถานที่ท่องเที่ยวที่ยูยีเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาเที่ยวในมื้อนี้คงจะถูกอกถูกใจคุณผู้ชมหลายๆท่านเล่นบ่คะถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่ได้ผ่านไปเที่ยวอำเภอโขงเจียมแถวผาแต้มหรือแกงสะพือก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวทุ่งทานตะวันนะคะซึ่งอยู่สพอกิ่งอำเภอสว่างวีระวงศ์นี่เองค่ะ มาแวะถ่ายรูปหรือว่ามาแวะชมสวนที่มีความสวยงามอีกหม่องหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานีของเฮาค่ะสำหรับมื้อนี้ยูยี กับ รายการ อาร์ ที วี เที่ยวทั่วที่ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ